สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องที่ท่านจะได้ฟังต่อไปนี้ คือ จุดจบนักฆ่าหั่นศพ ก่อนอื่นก็ต้องขอเตือนว่าขอให้ฟังโดยการใช้วิจารณญาณ เพราะว่ามันมีความสยอง แล้วก็สะเทือนขวัญ สยองในการหลอก แล้วก็สะเทือนขวัญในการฆ่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับฟังได้ตอนที่หนึ่ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หญิงสาวชื่อสุวิมลมาทวงหนี้ ทุกเช้าทุกเย็น เสียงของเธอจะดังขึ้นหน้าบ้าน เหมือนเป็นการประจานให้อับอายขายหน้าแก่คนที่ผ่านไปมา เมื่อไรจะคืนเงินฉัน ฉันให้เวลาพวกแกมาตั้งหลายเดือนแล้ว ถ้ายังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่แล้วก็ เรื่องนี้ต้องไปแจ้งความเอาผิดกับมึงทั้งสองแน่ๆ กูไม่ยอม หัวเด็ดตีนขาด กูก็ไม่ยอมยกหนี้ให้พวกมึงอยู่แล้ว ความจริงสามคนนี้เคยเป็นเพื่อนรักกันมาก่อน รู้จักกันมาตั้งแต่ยังเรียนหนังสือ แต่พอเติบโตขึ้นต่างคนต่างมีภาระหน้าที่และทางเดินของตน เงินกลายเป็นเส้นแบ่งระหว่างมิตรภาพที่เคยสนิทแนบแน่นให้คลอนแคลนและจืดจางลงตามลำดับ วดีกับสมเด็จเอ่ยปากขอยืมเงินสุวิมลไปลงทุน แต่ธุรกิจล้มเหลวหมดตัว หนี้ก้อนนั้นพอกพูนขึ้นกลายเป็นโซ่ตรวน ที่คอยถ่วงพวกเขาให้จมดิ่งลงหุบเหวมืดมิด จนหาทางออกไม่เจอ ตามข้อเท็จจริงที่รับรู้กันดีว่า ทั้งสองผัวเมียคือวดีกับสมเด็จนั้น ไม่ได้นำเงินไปลงทุนทำธุรกิจตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด แต่ได้นำไปเล่นการพนันตามช่องทางต่างๆ ที่มีอยู่ดาษดื่นในโลกออนไลน์ทุกวันนี้ ถ้ายังทำหน้าด้านไม่ยอมจ่าย อย่าหาว่าฉันใจร้ายก็แล้วกัน สุวิมลเริ่มกดดันหนักขึ้นเรื่อยๆ กูจะเอาอนาคตของพวกมึงทั้งสองเป็นเดิมพัน มาชดใช้ให้สะสม ทั้งต้นทั้งดอก เพื่อนรัก เราขอเวลาอาทิตย์เดียว แน่นะ เอาละ ความจริงฉันก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไรอยู่แล้ว ทุกคนเขาก็รู้กันดี สุวิมลใจอ่อนให้โอกาสเพื่อนตามที่ขอร้อง แต่แล้วเมื่อถึงวันนัดหมาย พวกเขาก็ไม่มีให้อีกตามเคย ก็เพราะเจตนาจะบิดพลิ้วบ่ายเบี่ยงไปวันๆ จนเจ้าหนี้เอื่อมระอา หายหน้าหายตาไปเหมือนรายอื่นๆนั่นเอง แต่ว่า รายนี้มันไม่ยอมจ่าย มันไม่ยอมจบง่ายๆ ดังที่ผ่านมาแฮะ สมเด็จพูดขึ้นในคืนหนึ่ง ขณะนั่งสูบบุหรี่ น้ำเสียงเย็นชาและนิ่งเงียบ ปกปิดความอำมหิตที่ก่อตัวขึ้นในจิตใจ วดีมองหน้าสมเด็จผู้เป็นสามี เธอรู้ว่าเขากำลังหมายถึงอะไร จัดการหนักขนาดไหนเหรอ ก็หนักที่สุดจนหายไปจากถนนหน้าบ้านของเรานี่แหละ รำคาญชิบหาย และวดีเธอก็ตัดสินใจให้ความร่วมมือกับคนใกล้ตัวอย่างไม่ลังเล ร่วมมือกันวางแผนทุกอย่างให้รัดกุมที่สุด มั่นใจว่าทุกอย่างจะจบลงและเงียบลงเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมา ส่วนสุวิมลผู้เป็นเจ้าหนี้ ไม่ได้สงสัยอะไรเลย เมื่อถูกเพื่อนเก่าผู้เป็นลูกหนี้ทั้งสอง ชวนมากินข้าวที่บ้าน เพื่อกระชับความรักความห่วงใยให้กลับมาเหมือนเดิม หล่อนไม่ได้ขัดขวางแต่อย่างใด ทุกคนต่างยิ้มและหัวเราะเหมือนทุกครั้งที่พวกเขาเคยใช้เวลาสังสรรค์อยู่ด้วยกันตามปกติ แต่เมื่อสุวิมลก้มลงตักข้าวคำแรกขึ้นมาเท่านั้นแหละ มีดเล่มใหญ่ที่เตรียมไว้แล้วข้างตัวถูกคว้าขึ้นมา ฟันลงไปที่ต้นคอของเหยื่อชะตาขาดทันที เสียงดังฉึก เสียงลมหายใจของสุวิมลขาดหายไปกลางอากาศ พร้อมกับก้อนศีรษะขาดกระเด็น เลือดสดๆพุ่งกระจายเต็มพื้นบ้าน และสำรับอาหารมื้อสุดท้ายในคืนนั้น สมเด็จมือฆาตกรตัวจริงไม่พูดพร่ำทำเพลง เขารีบลงมือลากร่างอุ่นๆที่ดิ้นกระเดวกระเดวของเพื่อนสาวเจ้ากรรม ไปที่สวนหลังบ้านอย่างคล่องแคล่วว่องไว วดีเดินไปหยิบขวานมาส่งให้ ทั้งสองไม่ได้ใช้เวลาเปลืองแม้แต่น้อย ในการลงมือก่ออาชญากรรมในครั้งนี้ ไม่มีแม้แต่เสียงร้องสักแอะเดียวในเหยื่อรายสุดท้ายนี้ ร่างของหญิงสาวถูกชำแหละแยกแยะออกเป็นชิ้นๆอย่างชำนาญ ก่อนจะกลบลงในหลุมขนาดใหญ่ที่เตรียมการไว้อย่างดี เช้าวันรุ่งขึ้น กอนเพนออกจากบ้าน พร้อมกับโอนเงินจำนวนหนึ่งสำหรับทำให้การฆ่าครั้งนี้เงียบหายไป กระแสข่าวเลือดเย็นมีอีกมากมายในแต่ละวัน นอกจากนี้วดียังอุตส่าห์เดินไปบอกเพื่อนบ้านคนหนึ่งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พี่แดงจ๋าฝากดูบ้านสักสองสามวันนะจ๊ะ เราจะไปต่างจังหวัดกันจ้ะ ถ้ามีใครมาถาม พี่ก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะจ๊ะ เพื่อนบ้านยิ้มรับอย่างเข้าใจ ไม่มีอะไรเอะใจทั้งสิ้น เพราะการไปต่างจังหวัดตามที่บอกนั้นก็เป็นเรื่องปกติของบ้านนั้นอยู่แล้ว จากนั้นรถกระบะสีดำมุ่งหน้าสู่ชายแดนภาคตะวันออก คิดกันไว้ว่าอาจกบดานในบ่อนคาสิโนที่ปอยเปตสักระยะหนึ่ง จนกว่าเรื่องจะสงบจริงๆ แต่แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับสองผัวเมียมือฆาตกรหั่นศพนี้ กรุณาติดตามฟังในตอนที่สองต่อไปนะครับ เร็วๆนี้ สวัสดีครับ พบกันใหม่